สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคนที่เกิดในราศีตุลลัคนาตุลนะเจ้าคะ วันนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันนะ เป็นดวงรายเดือนช่วงพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ของคนที่เกิดในราศีตุลลัคนาตุลเนาะในหัวใจคนโสดค่ะ คนโสดขาเดือนนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆเนาะและเรามาดูพื้นดวงชะตาของคุณกันก่อน ตอนนี้ดวงของคุณนะคะ เป็นดวงที่ถามว่าจิตใจอยากมีความรักไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะ คลิปนี้บ่งบอกว่าพื้นฐานดวงของคุณตอนนี้จริงๆถ้าจะบูให้บูเรื่องงาน แต่ถ้าจะมีความรักคุณปรารถนาความรักที่เขาเรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล ชาวราศีตุลอยากได้คนรักที่คุยกันรู้เรื่องนะมีเวลาให้กันหรือทำงานที่เดียวกันไปเลยก็ได้ หรือว่าลงทุนทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ ชอบคนทำงาน ชอบคนมีความคิดทันสมัยร่วมสมัยและก้าวหน้า ดังนั้นนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวเองอ่ะเป็นคนที่เอาจริงๆ อยากมีแฟนไหมก็อยาก แต่ถึงขั้นโหยหาเรียกร้องเหงาหงอยไหมก็ไม่ใช่นะคะ ชาวราศีตุลยังคงมีหัวใจที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยกิจกรรมทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่บางครั้งเราอยากได้ที่ระบายหรือได้ที่ที่เขาเรียกว่าปลอดภัยระบายกับเขาแล้วเขาก็ให้คำปลอบโยนมาเขาโอบกอดเราเรากอดกันเนี่ยคุณแค่อยากได้กำลังใจตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าพฤษภามีเกณฑ์ได้ไหมก็มีเกณฑ์ได้เนาะแต่ว่าดวงของชาวราศีตุลเกณฑ์ได้เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าเกณฑ์ของคุณน่ะนะคะ อาจจะเป็นเกณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของคนที่มีพันธะผูกพันอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่าย ที่จะเข้ามาในเกณฑ์ดวงความรักของคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีทำงานข้าราชการก็จะอาจจะเป็นหัวหน้าเนาะหรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กกลางใหญ่แล้วแต่ฐานดวงนะคะ คุณจะได้คนอย่างที่ใจคุณปรารถนาอย่างหนึ่งแหละคือมีมุมมองความคิดความรับผิดชอบสูงหน้าที่การงานดีนะคะ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงอย่างหนึ่งที่คุณไม่คาดคิดก็คือ คุณอาจจะ มีคนเข้ามาพัวพันเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาใน เขาเรียกว่า The World เข้ามาในโลกของความโสดของคุณในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้เป็นพลังงานของภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ดังนั้นคำพยากรณ์มีโอกาสที่จะแบบว่าเป็นตัวคุณตลอดทั้งคลิป หรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนนะ เอาว่าฟังไว้เป็นแนวทาง แต่บอกได้เลยว่าดวงของคุณน่ะ จะได้แบบที่ใจปรารถนานะของชาวราศีตุลน่ะแต่ว่าเหนือเกินความคาดหมายคือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ และก็ความสุขครั้งนี้จะเป็นพลังงานที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ซึมลึกซะมากกว่า เขาจะเป็นคนที่เข้ามาเชื่อมโยงเข้ามาหาคุณโดยผ่านเส้นสายทางด้านการงาน ความเกี่ยวพันการโยงใยในด้านการงานนะคะ และอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เพราะว่าเขาทึ่งในความรู้ความสามารถของชาวราศีตุลนะคะ เขาจะ ถามว่า พ่อม่ายแม่ม่ายนั้นจะมายังไงคือจะมาในรูปแบบของ การเช้าถึงเย็นถึงเข้าจีบคุณ คือเขาผ่านชีวิตมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจอคนที่เขารู้สึกประทับใจเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยนะคะเขาจะจีบคุณทั้งโดยตลอดอะโดยการติดต่อโดยการพูดคุยอะนะคะแล้วหวังให้คุณเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการรับรักเขาเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนไม่อ้อมค้อมเลยนะคะ ทำความรู้จักคุณก็เร็วนะคะไปมาหาสู่พูดคุยแสดงความตรงไปตรงมาของความจริงใจที่เขามีต่อคุณเลยและภาระของเขาเขาก็ไม่ปิดบังคุณนะคะถ้าเขาชอบคุณเขาบอกหมดเขามีลูกเขามีสัตว์เลี้ยงนะคะเขามีภาระหน้าที่อะไรแม้กระทั่งตอนที่เขาพูดอยู่เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รับรักเขาก็ได้แต่เขาอยากจะบอกด้วยความสบายใจของเขานะคะไพ่พลังงานของเขาเป็นความตั้งใจที่จะพิชิตหัวใจคุณให้ได้และปรารถนาที่จะทำให้สำเร็จด้วยเพราะเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะและเขารู้ว่าคุณน่ะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าควรจะเข้าหาคุณแบบไหนเป็นคนมองคนเป็นคนมองคน เขาเรียกว่าพอมองคนเป็นอ่ะมันก็เลยมองได้ชัดเจนอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวอาจารย์ขยับกล้องนิดนึงมองได้ชัดเจนนะคะอ่ะต่อไปนะและเขาและเธอคนนั้นน่ะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ใดนะ นี่ น่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะอย่างชัดเจนนะคะเกณฑ์ราศีที่เข้ามามีส่วนสัมพันธ์กับ โอ้ น่าจะแบบว่าน่าจะได้คบหากันด้วยนะแล้วเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ของคนที่เกิดปีชวดปีขาลปีมะเสงวอกฉลูเป็นต้นนะหรืออาจจะเป็นคนที่ ปีนักษัตรไปแล้วอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของ ชาวราศีมีนพิจิกกรกฎก็มีส่วนผสมนะ แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่จะเข้ามาในช่วงวงเดือนพฤษภานี้ให้กับชาวราศีตุลน่ะได้มีหัวใจนะคะและเขามองว่าเขาน่าจะจีบคุณสำเร็จนะเพราะว่าเขาตั้งใจเขาแสดงเจตจำนงแล้วเขาตั้งใจจริงๆ เขาอยากให้คุณเปิดใจรับรักเขาไม่ว่าจะด้วยทางตรงหรือทางอ้อมเขาเป็นเพื่อนคุณก็ได้เป็นพี่คุณก็ได้เป็นน้องคุณก็ได้แต่เขาอยากอยู่ในทุกช่วงเวลาทุกช่วงโอกาสที่คุณน่ะไม่ว่าจะสุขหรือว่าจะทุกข์นะคะเขาอยากจริงๆแล้วเขาอยากจะคบกับคุณแล้วก็อยากจะไปนั่งดูดาวนั่ง Happy New Year คือแบบอยากคบกับคุณแล้วก็ถ้าคบสำเร็จเนี่ยเขาจินตนาการเลยเขาจะพาคุณไปเที่ยวไหนต่อไหนนะอาจารย์ถามว่าเรื่องการเงินไม่ได้มีปัญหานะคะติดอย่างเดียวคือเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่สูงอายุไปเลยพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนสูงอายุไปเลยนะคะถ้าสูงอายุไปเลยก็จะห่างคุณประมาณ5ปีขึ้นนะ ใจคุณจะเป็นอย่างไรใจคุณเนี่ยค่ะมันไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ความรักแบบนี้นะมันทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยอยากจะลองเสี่ยงดูแต่ก็กล้าๆกลัวๆนะคะเพราะเป็นครั้งแรกที่มีคนเข้ามาจีบในรูปแบบของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีอายุเยอะนะคะแต่ถามว่าคุณจะปฏิเสธไหมคุณก็ยังไม่ปฏิเสธอยู่ดีคุณรู้สึกดีกับความรู้สึกนี้เพียงแต่ว่าคุณไม่เคยมีความรักในรูปแบบนี้และไม่เคยมีแฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนเท่านั้นเองนะคะส่วนนักษัตรราศีอาจารย์เพิ่มเติมให้จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะเราไปดูกันค่ะว่าตัวของคุณจะตัดสินใจอย่างไร โอ้โห The Sun คุณมองว่าต่อให้ไม่เคยคุณก็พร้อมที่จะ รับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสบายใจคือเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะแล้วคุณก็สบายใจอย่างหนึ่งตรงที่ การเงินการทองอ่ะเขาไม่น่ามีปัญหานี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันตัดปัญหาละเรื่องหนึ่งที่คุณต้องการ แล้วเขาก็แสดงเจตจำนงที่รู้สึกเอาอกเอาใจเรารักเรามากๆแล้วก็มีมุมมองความคิดที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการให้เกียรติเรามากๆนะคะนี่ไง รวยไม่รวยดูเอานะคะมีหน้าที่การงานดีนะคะถ้าสมมติว่าหน้าที่การงานอาจจะแบบว่าโอ้โหไม่ได้ใหญ่โตเป็นข้าราชการชั้นสูงแต่ก็เป็นเจ้าของกิจการซึ่งมีทรัพย์ที่ดีนี่คือตรงสเปคของคุณแล้วเพราะคุณไม่ต้องการกัดก้อนเกลือกินเพราะว่าคุณเป็นคนทำงานถ้าคุณเจอคนที่ไม่ทำงานแล้วรวยเพราะพ่อแม่เนี่ยบางทีคุณยังไม่ชอบเลยคุณอยากให้เขามีวิสัยทัศน์มุมมองแล้วซึ่งตรงนี้มันตรงกับสเปคของคุณแล้วเพราะเขาเป็น King of Coin เนาะนั่นหมายความว่าเขาตรงสเปคของคุณเป็นมุมมองของคนที่พึ่งพาได้มีฐานะการเงินที่ดีมีความรู้ความสามารถมีมุมมองกว้างไกลแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดคุณได้แต่ติดตรงที่ว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแค่นั้นเองนะคะติดตรงนี้ถามว่ารับรักไหมคุณคิดว่าคุณแฮปปี้ที่จะรับรักเขาแต่ทีนี้ถ้าใครนะมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะหรือโชคชะตาพามาแล้วมันไม่ได้ตรงนะอาจารย์มองว่าตัวของคุณน่ะมันยังมีวันเดือนปีเกิดแล้วก็นักวันเวลาเกิดที่แตกต่างกันอันนี้คือภาพรวมเชื่อว่าจะมีคนได้เจอเกณฑ์นี้เข้าอย่างจังๆตลอดทั้งคลิปเลยแต่ถ้าคุณไม่เจออาจารย์แนะนำนะคะให้คุณไป ในเรื่องของการดูดวงหรือว่าการลองไปดูตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปที่ว่าราศีของคุณอ่ะคือราศีอะไรนักษัตรอะไรถ้ารู้เวลาเกิดเนี่ยคุณจะรู้นักษัตรนะเอ้ยถ้ารู้เวลาเกิดคุณจะรู้ลัคนาราศี เอาใหม่นะ คุณเกิดเดือนอะไรอันนี้คือการวัดราศีแต่ถ้าเกิดรู้เวลาจะรู้ลัคนาเวลาเกิดก็จะดูดวงได้แม่นยำขึ้นนะคะก็ให้ไปลองหาลองเช็คดูจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงดังๆอ่ะนะคะแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำบุญเสริมดวงความรักแบบไหนนะเราไปในอนาคตนี่ค่ะไพ่พระการทำบุญเสริมดวงนะ นี่ความงามนะคะ คนที่ยังโสดอยู่แนะนำนะคะ ให้คุณเปลี่ยนในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ เขาเรียกว่ารอบนี้ถ้าเปลี่ยนสีผมที่มีเฉดที่ไม่ใช่ผมเฉดสีดำอะค่ะ จะทำให้เสริมดวงเสริมบุคลิกมากๆ โดยเฉพาะสีที่มี สีสว่างขึ้นเล็กน้อย น้ำตาลอ่อน น้ำตาลสว่างอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสี ที่มันดูไม่ใช่สีดำจะเสริมดวงมากๆในช่วงของพฤษภานี้นะคะ นี่คือภาพรวมดวงทั้งหมดของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดในวิถีนี้ อาจารย์เชื่อว่ามันน่าจะ happy ending เพียงแต่คุณตั้งรับดีๆแล้วกัน เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายโอเคไหม เขาอายุอาจจะอายุมาก อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เกิดขึ้น ก็ลองดูค่ะว่าดวงของคุณจะสมพงษ์เข้าเกณฑ์ไหน อาจารย์วาสนาปรารถนาให้ผู้ที่ ชื่นชมคลิปอาจารย์สามารถกดปุ่มรูปหัวใจตัว S นะคะ เป็นการเขาเรียกว่าปุ่ม Super Thanks ได้เลย หรือจะแชร์เป็นพลังงานบวกนะคะ คนโสดส่วนใหญ่จะแชร์คลิปอาจารย์ มักจะได้เจอความรักอยู่นะ มันมีแล้วนะ เอาไว้จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องมันยาวเนาะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ